Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Project BloodStrike นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนว FPS Battle Royale มาใหม่นะครับท่านผู้ชมนะที่จริงมันก็ไม่ใหม่มากหรอก มันมานานแล้วแต่ว่ามันเพิ่งจะเปิดทดสอบ ไปเยอะหลายรอบเหลือเกินนะครับตอนนี้เขาเปิดจริงแล้วนะในเซิร์ฟของบราซิลนะครับท่านผู้ชมนะใครอยากโหลดก็ไปโหลดกันมาได้นะมีให้เล่นในส่วนของ Android ก่อนนะครับส่วน iOS กับPC เนี่ยเดี๋ยวจะตามมาทีหลังนะครับ เอ้ยมาว่าเฮ้ยเอาดิเอาดิ มันก็จะเหมือนเกมแนว Battle Royale ทั่วไปนะครับเกม FPS ทั่วไปนะมันจะเหมือนกับเจ้าตัว อะไรนะ Apex Legends บวกกับ Call of Duty Warzone นะครับ คล้ายๆกันนะฮะ ระบบการยิงนี่ Call of Duty นะครับส่วนระบบการเลือกตัวเนี่ยมันจะเหมือน Apex Legends นะคุณดูนะ โคตรีโคตรี มาแม่งลูกผสม เดี๋ยวนี้เกมแม่งขยันผสมกันเยอะเลยนะคุณดูนะอันนี้เป็นของค่าย NetEase นะเขาเอามาเปิดนะครับใครอยากโหลดมาเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดู ตึงจัดจัดตึงจัดจัด หัวตรึง ไปว่าคนดูตอนนี้ เข้าวงก่อนนะครับวงเราอยู่ไกล นี่ map นี่เหมือน Apex Legends มากเลยนะ แต่ระบบการยิงนี่ Warzone นะครับ ไปก่อนไปก่อนเฮ้ยเหมือนเห็นคนตรงนั้น อ้าวปฏิบัติการไล่ล่าไอ้หน้าหนอน หัวตรึง มาว่า โดดครับ ปืนมาละ หวดก่อนเลย ตาย ไม่ตายหรอกมันดาวเฉยคนดู ดาวเฉยๆมีตัวหนึ่งนะฝั่งนู้น มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง สวยสวยสวยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้เยอะโพด สวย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 ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เดี๋ยวตั้งวง ผมศูนย์อยู่คนดูเมื่อกี้ สวยดาว โหโคตรนัวคนดูนะตอนนี้ นัวจะจัด ต้องซ้ำมันด้วยนะไม่งั้นมันชุบตัวเองได้นะครับพวกนี้ สวย โคตรึงนัวตรึงโอ้ยิงโคตรนัวตอนเนี้ย เอาว้าวฝนตกละ Very nice very nice bro เฮ้ยเรามาดูก่อนที่ว่าร้านค้ามันมีปืน อะไรดีๆไหมโอเคเงิน500ร้านค้ามันอยู่ด้านบนนี่หว่านี่อยู่นี่ โอเคโอ้ไม่มีสไนอีกแล้ว นี่ Energy เราซื้อไว้สักหน่อย Energy 400มันเป็นเลเวลนะคุณดูนะ วงอยู่นู่นนี่ว่าไป ไป ยาวๆฮะ เกมนี้ไม่ค่อยใช้สเปคมือถือเท่าไหร่นะครับของผมมันเป็น Snapdragon 888 ก็ยังเล่นได้ปกตินะฮะ <coughs> โคตรหล่อโคตรหล่อพี่ไม่ถนัดเดี๋ยวทำเอง ถึงจะจัดเฮ้ยเพื่อนเราตายเหรอวะตรงนี้ ไม่มันไม่ในวงผมไปอยู่ในวงดีกว่านะ เอาว่า โหนั่นไงเจอคน ป๊าบ ยิงเลยระยะไกล ตุยสักทีเถอะจริงๆ เนี่ยอยากได้สไนตรงนี้แหละคนดูนะ พอมันไม่ใช่สไนมันยิงเอ้ย มัวแต่พูดมัวแต่พูด ตายนะน้องโคตรึง เอาดิเอาดิ เอ๊ไซโยนาระเลย มีออมเมมเบอร์หรือเปล่าครับพี่ตุยครับโคตรโหด มาว่ะมาว่ะ เก็บกระสุนก่อนมีกระสุนให้เก็บไหมนาย <laughs> easy มีคนถามพี่เป็นคนโคราชหรือเปล่าใช่แล้วครับน้องพี่เป็นคนโคราชแต่พี่โตที่กรุงเทพพี่เป็นเด็กกรุงเทพนะคนดูนะเข้าใจเปล่าเด็กเทพอะ ไปตามหาก่อนนะครับ แต่ว่าพี่ก็มาโตอยู่โคราชเนี่ยแหละคนดูเกิดที่กรุงเทพแต่มาโตที่โคราชเลยเป็นคนโคราช <laughs> จะรู้ไปทำไม <laughs> รู้ไปก็ไม่ได้ช่วยให้เก่งขึ้น มาว่ะมาว่ะ Well ไปเตรียมตัวครับคนดูโดดขึ้นสักหน่อย ไอ้มันสูงเกินไปมันโดดไม่ได้นี่หว่ามุมนี้มันมีรถให้ขับด้วยนะคนดูฮัมเมอร์ฮัมเมอร์ ไปตรงนี้มีทางขึ้นแบบว่านี่ zipline ให้ของ Energy พวกนี้ไว้อันนี้นะครับคนดูนะไว้อัพส skill อะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นเลเวลเราอยู่ตรงกลางเห็นไหมตรงแถบเลือดเราอะมันจะมีระบบเลเวลไอ้เลเวลตรงนี้มันจะเป็นเกาะเรานะครับยิ่งเลเวลสูงมันก็จะเป็นเกาะเกาะมันก็จะยิ่งเปลี่ยนจากสีน้ำเงินกลายเป็นสีม่วงแล้วก็กลายเป็นสีทองเนี่ยเกาะทองจะดีสุดนะครับ เขาเรียกว่าระบบเลเวลไอ้เมื่อกี้ที่เราเก็บคือ energy หรือว่า energon นั่นเองนะ <laughs> energon มาละ นี่เราสามารถซื้อ loadout อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะนี่เห็นไหม loadout เรียกลงมาได้ UAV อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยลงมาช่วยเราได้นะเห็นไหมแถบ buy เนี่ยเรียก UAV มาช่วยค้นหาอะไรอย่างนี้นะครับ ดีจะจัดเฮ้ย โหระยะไกลอะคนดู ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย โดนไหมน่ะ โดนใครวะ เฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิ โคตรตึงลงไปนอนครับน้อง นี่เดี๋ยวลงไปนอนครับน้องมาว่ามาว่า ไปต่อเลยครับ เพื่อเราอยู่นู่นกันหมดเลยนี่หว่า เย้ โหลดศูนย์ก่อนเฮ้ยมีคนมาแถวนี้ พูดไปก่อนครับไปดูก่อน เฮ้ยอ้าวตายแล้วเหรอ เฮ้ยเพื่อนเรายิงอยู่แถวนี้เลย ตายยัง อ้าวเมื่อกี้นี้เหมือนเห็นมีคนเฮ้ยนั่นไง เพื่อนเราแม่ง AFK ว่ะ เพื่อนเราแม่ง KFC ตายเฮ้ยชนะเฉยตัวสุดท้ายพอดีเลยเหรอเมื่อกี้นี้ โอ้คักเกิน โหเธอเจ็บจีเลยฝันเจ็บ นี่12 คิวครับตรึงตรึงไม่ดึงนี่ไง เย้โอ้โหคิว12นะครับโอ้ damage 4,000น่ะเงิน17,000นะคนดูโอ้เล่นโหดโพด อย่างกับนักแข่ง เอาว่า level up รัวๆเลยนะคนดูนะตอนนี้เฮ้ยลูกซอง เชด มันจะมีระบบเลเวลด้วยนะคนดูนะจัดแต่งปืนอะไรพวกนี้ได้นะครับอันนี้มันให้ผมติ๊กทำไมนักหนาเนี่ยโพสแต่ไม่โพสเว้ย นี่ระบบปืนนะครับเอามาใส่ได้นะ โหลดเอา อาวุธระยะใกล้อะไรอย่างนี้นะครับ นี่จัด loadout ได้เดี๋ยวผมจัด loadout แป๊บหนึ่ง มาคนดูไปต่อกันเลยดีกว่าคนดูโคตรหล่อโคตรตรึง เฮ้ยไต่ rank ต่อนะครับคนดู rank รัวๆเลยเด้ตอนนี้เย้ มาว่าตัวไหนที่ เอาแฮงดีกว่าคนดูนะ นี่วางป้อมปืนเฮ้ยแต่ผมก็อยากปรับเปลี่ยนตัวว่าเอาตัวอื่นดีกว่าเอาตัวนี้นะเหมือนเดิมนะครับสแกน the area ได้ <laughs> ไปสเก็ตไปดีเบสปอเพียส โคตรหล่อโคตรตรึง เฮ้ย ยิงตึงๆครับคนดูนะ ก็มาดิครับฟู ยังรอ พี่เอา member หรือเปล่าครับพี่ มาว่า easy ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มาแล้วมาแล้วคุณดูนะ เตรียมตัวโดดฮะโอ้เราเป็นคนโดดนี่มา ให้ลงตรงนู้นเหรอ ได้เลยครับพี่ อ้าว ลงเลยดิเราลงกลางเมืองเนี่ยแหละคนดูเจอกับคนเยอะๆนี่ดิ มันถึงจะนัว <coughs> ถึงจะนัวกว่านะฮะ วู้ฮู้ ตรึงจ้าจ้าตรึงจ้าจ้าในพรีตรงนี้เนี่ยกัน มาว่ะมาว่ะ เย้ เก็บของครับ กระสุนไม่ตรง โอ้ปืนมาแล้วว่ะปืนมาแล้วว่ะ สวยสวยจัดจัดคนดู เฮ้ยหนุ่มนี่มันดูของเราไปแล้ว <laughs> ดูของเราไปแล้ว But it is this is all yes when I made it is online หาของก่อนนะแต่นี่มันไม่มีของเลยวะหรอวะคนดู จ้ากลับไปอยู่ไหนกันหมดของ เฮ้ย ยังรอ เฮ้ย มีของอยู่ข้างล่างเปล่าวะ แล้วนึงผมลง zipline ดีกว่า นี่โห ยังอิ่มฐานปล่อยนิวเคลียร์ กำมันตารางสี เย้ ไปไปไป โอเคหุ้ยอันนี้ม่วงด้วยว่ะเก็บเลยดิ มาแค่นี้ก็แหลมแล้ว หาทางออกนะครับ แต่ก่อนภาพมันสวยกว่านี้เยอะเลยนะคนดู พอมัน optimize มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแม่ง <laughs> ภาพแม่งอย่างกลาง มีเงินอยู่ 3,000 เก็บหาของก่อน เย้ อ้าว ต้อง tap buy ตรงนี้นี่ว่ะโอเค ปั๊บอันนี้มันปืนอะไรอ๋อ Vector คนดู ขึ้นครับ วู้ฮู้ ตึงจัดจ้าตึงจัดจ้า โดดลบก่อนไม่รู้ว่าแถวนี้มีของอะไรอีกไหมนี่คนดู บูทก่อนแล้วเรา โอ้ยนั่นไงนั่นไงอยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบนเลย แป๊บนึงคนดู ลงมาดีๆกันมันมีเกราะมันวางเกราะได้โอ้ คนนั่นนี่คนนั่นนี่คนดู เพื่อนอยู่นี่เพื่อน เฮ้ยแม่งแรงสูงแม่งเริ่มเจอคนโหดๆแล้วนะ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย มา เอาเพื่อนเราไปไหนวะ เพื่อนโอ้โห มุมนี้มาเฟรน Get a DB this for yes ฮิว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  สวย อ๋อ โหลดศูนย์ก่อนคนดูแม่งไม่มาจากข้างหลัง แตก สวยพี่สวยพี่ สวยพี่โคตรตรึงเลยครับฟู เฮ้ยมันมีตรงนี้กับเพื่อนเราตัวนึงเดี๋ยวแป๊บนึงผมไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนเราดาวนะนี่ มาอยู่มาอยู่มาอยู่ มันเยอะว่ะแถวเนี้ย อันนึง เฮ้ย มันยิงเพื่อนเราตายเลยว่ะคนดูแม่งเอ้ย มึงบังอาจ บังอาจบังอาจสวย เฮ้ย มาฝั่งนี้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 3 2 1หิวเลือดก่อนแป๊บนึงคนดู มันอยู่ด้านบนนี่ว่ะ มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนคนดู ตั้งก่อน คือเป็นนัวก่อนเลยเดอย่างงี้ เอาว่ะเอาว่ะ บนเต็มเลยคนดู เฮ้ย เอาดิเอาดิตาย เฮ้ย ข้างหลังแม่งก็หลอย โอ้โหโคตรนัวตรงนี้ นัวจะจัด โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมProject BloodStrike นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านหน้าคำบรรยายหน้าคลิปนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะเปิดเล่นในส่วนของเซิร์ฟบราซิลนะครับคนดูนะไปโหลดกันมาได้นะคนดูมีเล่นในส่วนของ Android ก่อนนะครับ iOS ยังไม่มานะคนดูนะสำหรับวันนี้โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อคนดูเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย